หนูมองย้อนกลับไปหนูก็รู้สึกว่าเราชอบตรงนี้ขนาดนั้นได้ยังไง มองย้อนกลับไปมันมันค่อนข้างที่จะไม่น่าเชื่อว่าเราจะสนใจได้ขนาดนั้นนะคะ หนูรู้สึกดีใจมากๆ คือเขาจำหน้าเราไม่ได้แต่อย่างน้อยเวลาที่เราร้องออกมาแล้วเสียงเราเป็นที่คุ้นหู หนูถือว่าประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมินค่ะ นางสาวจันจิราละม้ายเมือง ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เริ่มจากที่หนูได้มีโอกาสดูละครพื้นบ้านแล้วก็เริ่มชอบ พอได้ฟังบ่อยๆ ก็เริ่มที่จะศึกษาจริงจังอะค่ะเมื่อก่อนเรายังไม่ได้มีโทรศัพท์ ยังไม่ได้มี YouTube อะไรอยู่ในมือ เราก็จะอาศัยว่าเวลาที่ละครมาเราจะใช้การจดอย่างเงี้ยค่ะ จดบันทึกแล้วก็ฝึกฝนตาม ตอนนั้นอยู่ปสองได้ค่ะ เริ่มจากการฟังแล้วก็เอาปากกากระดาษมาจดคำอ่านคำเอื้อนก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าอาศัยฟังแล้วก็ซึมซับแล้วก็ฝึกฝนมาตลอดอะค่ะ พอพักหลังได้มีโอกาสเจออาจารย์ที่เป็นทางด้านเสภาที่โรงเรียนหนองยาไซวิทยาเงี้ยค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ประจินทัพโชติก็คอยสอนให้ แล้วก็พาไปแข่งในเวทีต่างๆ จนได้มาเจอกับพลตรีประภาสสกุลตนาถนะคะ ก็พาหนูไปขับเสภาประกอบละครนะคะ วันเสาร์เนี่ยค่ะเราจะมาพบอาจารย์ที่กรุงเทพ แล้วพอ อาทิตย์เย็นก็กลับไปเหมือนเดิม แรกๆลำบากค่ะ ด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพแต่ละครั้งเราต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่บ้านของเรา มันก็จะมีความกลัวที่จะไปในที่ต่างๆ พ่อกับแม่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ คือเขาจะบอกตั้งแต่แรกเลยว่าอยากเรียนอะไรอยากเป็นอะไรก็ทำให้เต็มที่ตามตามที่หนูชอบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเวลาหนูไปประกวดตามเวทีต่างๆ แม่ก็จะเป็นคนพาไปไปเป็นเพื่อนตลอดอะค่ะ ขับเสภาเคยไปประกวดชิงถ้วยพระราชทานค่ะ ตอนมัธยมปลายอะค่ะ เคยเคยเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ตอนนั้นได้ได้ที่สองค่ะ ของของประเทศไทยค่ะ หนูมองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ เด็กทุกคนเขาจะมีความชอบเป็นของตัวเอง แต่ละคนมีมีความชอบมาไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นความชอบของหนูมาตั้งตั้งแต่เด็กอย่างที่บอกอะค่ะ พอพอชอบปุ๊บเรามีใจด้านนี้ แล้วเราดันมีพรสวรรค์ทางด้านนี้มาบวกกับพรแสวง หนูมองย้อนกลับไปหนูก็รู้สึกว่าเราชอบตรงนี้ขนาดนั้นได้ยังไง กับการที่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือที่มันจะสามารถดู YouTube แล้ว search สิ่งที่เราอยากรู้ได้ แต่ณตอนนั้นหนูอาศัยช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ที่มีละครมานั่งดูแล้วรอตอนที่จะมีขับเสภาเตรียมเอาปากกากระดาษมาคอยจดคำเอื้อนคำเกริ่นมองย้อนกลับไปมันมันค่อนข้างที่จะไม่น่าเชื่อว่าเราจะสนใจได้ขนาดนั้นนะคะ ตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นแค่ตัวสำรองเขาค่ะ จริงๆเขาจะมีคนที่ขับอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ว่างอะค่ะ ติดธุระเพราะว่าพี่เขามีงานประจำ อาจารย์พลตรีประภาสเนี่ยค่ะ ได้มีโอกาสพาไป ไปขับตอนนั้นไปเป็นตัวสำรองเขาบทหนึ่ง ระยะหลังพี่เขาก็มีงานประจำ หนูก็เลยได้มีโอกาสไปขับแทนเขาตลอดจนจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ อุทัยเทวีค่ะ เป็นเรื่องแรกเลย เทพสามฤดู สังทอง ขวานฟ้าหน้าดำค่ะ นางสิบสอง ไล่มาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยค่ะ ความยากของการขับเสภาคือคือเทคนิควิธีการ หนูเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะอ่านได้ แต่ความยากมันคือในส่วนของเทคนิควิธีการที่เราจะขับออกไปเราจะสื่อสารอย่างไรให้คนฟังรู้สึกเข้าถึงบทนั้นๆได้ บทเราเราจะได้รับณวันนั้นเลยค่ะ พอได้รับบทมาปุ๊บเราก็จะทำความเข้าใจกับบทว่าเขาต้องการที่จะสื่ออารมณ์แบบไหนค่ะ เป็นลักษณะบทแบบไหนแล้วก็ใช้เทคนิควิธีการที่เรามีในการกลั่นกรองออกมาเป็นบทกลอนนะคะ เขาจะนับเป็นตอนต่อตอนเขาจะให้ตอนละ สามพัน บาทอะค่ะ พอตอนหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งบทก็ได้ก็คิดเป็น สามพัน บาทค่ะ ภูมิใจมากๆค่ะ คือรายได้ตรงนี้มันสามารถที่จะช่วยพ่อแม่ได้ อย่างน้อยเราไม่ได้ถึงขั้นว่าให้ส่งเสียพ่อแม่ แต่ว่าเราได้ใช้เงินตรงนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายของทางพ่อแม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ความสุขหนูมองย้อนไปในวันที่หนูได้รับการที่เราได้ฟังเสียงของผู้หญิงหรือผู้ชายที่ขับอยู่เราไม่ทราบหรอกว่าเขาเป็นใคร แต่เราได้มีโอกาสเรียนรู้เสภาจากเขา ความสุขที่หนูได้นะวันนี้ในทางกลับกันนะคะ วันนี้เราเป็นต้นแบบของเสียงที่ขับอยู่ในละคร แล้วมีเด็กที่เขามาฟังแล้วเกิดเป็นความชอบสนใจที่อยากจะศึกษาตรงนี้คือความสุขที่ที่หนูได้รับ โดยส่วนตัวหนูถือว่าประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งแล้วค่ะ หนูอยากที่จะเล่าก็คือ เวลาที่เราไปขับเสภาที่ไหนอะค่ะ แล้วคนเขาทักว่าเสียงเหมือนคนขับเสภาในละครพื้นบ้าน หนูรู้สึกดีใจมากๆ คือ เขาจำหน้าเราไม่ได้แต่อย่างน้อยเวลาที่เราร้องออกมาแล้วเสียงเราเป็นที่คุ้นหูทำให้คนจดจำได้หนูถือว่าประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งนี้แล้วค่ะสำหรับหนูเสภาคือเล่าเรื่องอย่างหนึ่งที่ใส่ความเป็นศิลปะความสวยงามของภูมิปัญญาเข้าไป อย่างหนูหนูมีความชอบในการขับเสภาไม่ได้หมายความว่าเด็กและเยาวชนทุกคนต้องชอบเหมือนกัน แต่ละคนมีความชอบความสนใจที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากคือ ไม่ว่าเราจะชอบอะไรก็ตามในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนไทยอย่างน้อยให้รู้จักเสภา เพราะหนูเชื่อว่าเสภาเป็นสิ่งที่ที่สวยงามแล้วแล้วจะยังคงอยู่คู่สังคมไทยไปอีกนานเลยค่ะ
นี้ฝีมือวันทองทำจำได้ ไม่ผิด ในตา